bondilandtheseries ตอน ถ้าวันหนึ่งฉันเป็นฮีโร่
นี่พวกนายพวกนาย ถ้าวันหนึ่งพวกเราได้เป็นฮีโร่ นายอยากเป็นตัวอะไรกันน่ะ
เออฉันอยากเป็นด็อกเตอร์สเตนอะเพราะเขามีความชาญฉลาด ฉันอยากฉลาดแบบเขา
แต่ว่าฉันอยากเป็นฮัก เดอะฮักแข็งแรงแถมมีพลังเยอะด้วย <laughs>
แล้ววิซี่ล่ะอยากเป็นอะไร
ฉันน่ะเหรอ ฉันอยากเป็นโดราเอมอน
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ
ก็โดราเอมอนคือคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เขารักไงล่ะ ถ้านายป่วย ฉันก็จะช่วยดูแลสุขภาพนาย ถ้าเกิดว่านายอ่อนเพลีย ฉันก็จะอยู่ข้างๆนาย ถึงฉันจะไม่ได้มีพลังวิเศษที่เหนือกว่าใครๆ แต่ฉันดีใจที่ได้ดูแลคนที่ฉันรักนะ
วิซี่ฉันรักนาย เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เฮ้ย ให้พี่ร่วมวงด้วยดิ พี่ก็อยากเป็นฮีโร่เหมือนกันนะ
แล้วพี่ปาร์ตี้อยากเป็นฮีโร่คนไหนอ่ะ
พี่อยากเป็นใจแอนเพราะพี่อะอยากเป็นหัวหน้าแก๊งไง และพี่ก็ชอบขนมของทุกคนเลย ไหน พี่ขอกินบ้างดิ
พี่ปาร์ตี้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เรื่องราวของครอบครัวบอนดี้ที่บอนดี้แลนด์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปทุกวันเสาร์เวลา สิบโมง แล้วเจอกันตอนหน้านะทุกคน